มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนให้มา ดูรูปพี่น้อง เนื้อเป็นสีไหนอุ้ย มันมาสองสามวันแล้วมันจะเหลืองนะพี่น้อง รสชาติเป็นไงอ่ะ ไม่เคยกินนะ อ๋อ มะม่วงใหญ่มากนี่ บ้านไปดาเรียกมะม่วงใหญ่ มันจะค่อนข้างมีตำหนิตำหนิ อืมอืม มะม่วงใหญ่ เออ เป็นมะม่วงกินดิบพี่น้อง แต่อันนี้มันเหลืองมันเนื้อมันคงสีขาวแหละพี่น้อง อันนี้มันอยู่ในตู้เย็น สามสี่วันละ อืม ชิมดูรสชาตินี่ อืม อร่อยพี่น้อง มันต้องจิ้มพริกเกลือ โอ้หวานหวานหอมความเป็นมะม่วง อืม อร่อย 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 อืม เพื่อนเอามาจากลำปางค่ะพี่น้อง เอามา เอามาสองสามมะม่วง อืม อร่อย อร่อย พันธุ์เขียวใหญ่เด้อ อืม ลาไปก่อนนะพี่น้อง ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือนี่ เดี๋ยวนั่งกินนั่งกินหมดเลยเนี่ย หวานก็ไม่หวานเกินไป ไม่เลี่ยนไม่อะไรนะ กินเล่นกำลังเหมาะสมเลยเนี่ย อืม คืออร่อยนะ อร่อยมาก เพื่อนชื่อ อุดรนะคะ เอามาจากลำปาง ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณอุดร ที่เอาผักหวานมาให้ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนที่มารับชมเลยจ้ะ ขอให้มีความสุขเด้อ หาไปปลูกด้วยพี่น้อง เนื้อมัน มัน มันแลไม่สวยหรอก ถ้าจำได้นะ ที่บ้านเรียกมะม่วงใหญ่เฉยๆเนาะ จริงเนื้อมันจะมีตำหนิลายๆแบบนี้แหละ ก็ปลูกไว้สักต้นหนึ่งอะไรหนึ่งเนาะ เอาไว้กิน เออ ลากันไปก่อนจ้า Thanks so much my friend. Another mangoes. It, this is okay. Mm-hmm. Really yummy. Thanks for your support. See you next video. Bye bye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 .